คู่ละเก้าร้อยครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับจำกัดนะครับเพื่อนเพราะของมีน้อยนะครับแบ่งให้นะครับท่านละหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับท่านละหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับมาดูกันเลยนะครับเพื่อนเป็นหนึ่งคู่อย่างไรนะครับอ่าก็คือเหรียญพญาครุฑนะครับที่เป็นนะครับสิบบาทสองสีแบบนี้ที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับแวววับนะครับ ยู เอ็น ซี วิบวับวิบวับแบบนี้นะครับเพื่อนะครับอ่าคือปกติเหรียญนี้ก็คือห้าร้อยอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้ก็คือสามร้อยอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อเป็นการรักษาความแววนะครับนี่ก็คือนะครับเขาเรียกอะไรนะเฉพาะเพื่อนๆที่เห็นไลน์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะเพื่อนๆที่เห็นไลน์นี้เท่านั้นนะครับนี่ครับมอบให้โดยเสน่หานะครับเขาเรียกว่ากรอบนะครับกรอบแบบเนี้ยเราก็จะใส่กรอบแบบนี้ไปส่วนเพื่อนๆถ้ามีเหรียญอยู่แล้วถ้าแวววาวอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี อยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อกรอบติได้นะครับห้าสิบบาทนะครับนี่ติก็จะให้ไปเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือใส่กรอบให้เพื่อนๆแบบนี้นะครับและก็นะครับแล้วก็จะใส่แหนบอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นของขวัญสำหรับกิจกรรมในไลน์นี้เท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นมาแล้วทักทางข้อความนะครับเพื่อนๆเห็นปุ๊บเนี่ยทักมาทางข้อความแบบเนี้ยมันก็คือจะเป็นกิจกรรมนะครับให้ ท่านละหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับแบ่งให้ท่านละหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับเพราะของในร้านนะครับมีอยู่ประมาณนะครับสี่สิบชุดนะครับมีอยู่ประมาณนะครับสี่สิบชุดเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับนี่ครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ยู เอ็น ซี สามร้อยนะครับเพื่อนๆอยากได้เหรียญอย่างเดียวนะครับก็สามร้อยนะครับยืนยันราคาแน่นอนนะครับอยากได้เหรียญ ยู เอ็น ซี ที่แบบไม่ผ่านใช้นะครับวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับอ่าลายเส้นเนี่ยครับขาแว่นตาเนี่ยคมกริบคมกริบแบบนี้เลยนะครับคมกริบคมกริบแบบนี้เลยนะครับเพื่อนแบบนี้เลยก็คือไม่ผ่านใช้นะของแท้ไม่ผ่านใช้นะอ่าเพื่อรักษาความแววก็เช่นเดียวกันเลยนะครับนี่ก็คือนะครับเขาเรียกเป็นสินน้ำใจสำหรับอ่าสินน้ำใจสำหรับการที่แบบเพื่อนๆดูไลฟ์นี้นะครับดูไลฟ์นี้นะครับแล้วทักแชทกันมาทางข้อความนะครับทักแชทกันมาข้อความตีก็คือจะแบ่งให้เพื่อนๆนะครับท่านละนะครับหนึ่งชุดเท่านั้นชุดละเก้าร้อยรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับชุดละเก้าร้อยนะครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับอ่าก็คือเป็นกิจกรรมในไลฟ์เนาะแต่ถ้าหมดกิจกรรมในไลฟ์นี้ไปนะครับก็คือให้เพื่อนๆทักแชทกันเข้ามานะครับว่าของยังมีเหลือไหมนะครับว่าของยังมีเหลือไหมนะครับนี่นะครับคู่นี้เลยนะครับคู่นี้เลยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับอ่ารวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนแบบนี้แบบนี้กันเลยนะครับขอย้ำว่าเป็นเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านใช้นะครับเหรียญละห้าร้อยนะครับเหรียญละนะครับสามร้อยนะครับเฉพาะเหรียญก็เท่านี้แล้วครับส่วนนะครับกรอบกับแหนบนี้ครับมอบให้เป็นกิจกรรมสำหรับเพื่อนๆที่ปิดในรายการนะครับก็คือปิดในรายการก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าต้องการหนึ่งชุดนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าต้องการหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ทักแชทกันเข้ามาสั่งนะครับจำกัดจำนวนตรงที่ว่าเท่าไหร่นะครับจำกัดจำนวนว่ามีเพียงนะครับมีเพียงนะครับสี่สิบชุดในร้านนะครับก็ขึ้นอยู่กับความไวของเพื่อนๆนะครับขึ้นอยู่กับความไวของเพื่อนๆนะครับในการปิดกันเข้ามานะครับในการปิดกันเข้ามาแบบนี้เลยนะครับอ่าเอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่านะครับชุดละนะครับชุดละนะครับ เก้าร้อย รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวตีให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ คือรักษาความแววแบบนี้เลยนะครับ พญาครุฑสิบบาทสองสีที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นนะครับเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ากับเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงคู่กันแบบนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้ยมันเสริมเรื่องเงินทองนะครับ เห็นไหมครับ สีเป็นทองสีเป็นเงินนะครับ เสริมเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็บางท่านติดต่อเข้ามาว่าจะเอาพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ไปแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้านนะครับ เพราะตรงข้ามมีแบบอะไรสักอย่างที่แบบเขาแบบตรงข้ามบ้านเขามีอะไรสักอย่าง เราก็จะเอาไอ้พญาครุฑแบบนี้สักอย่างนะครับ ไปแขวนไว้หน้าบ้านนะครับ เพื่ออะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็ไม่เจาะจงรายละเอียดนะครับ เพราะของตีจะเน้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักนะครับ ถือศีลห้าและกุศลกรรมบถสิบเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ ส่วนพญาครุฑอย่างนี้ครับ คุณสมบัติต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองไป search ดูได้นะ เจ็ดประการนะครับ แต่เดี๋ยวจะไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดลึกนะครับ แต่คู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับ มีเพียงนะครับ สี่สิบ ชุดในร้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับ อ่า ลักษณะไง เพื่อนๆก็อ่าอย่างนี้เลยครับ ลักษณะก็คือว่าเพื่อนๆอ่ะทักแชทกันมาทางข้อความ คอมเมนต์ก่อนว่ารับหนึ่งชุด อ่า คอมเมนต์กันก่อนนะครับ ใต้คลิปนะครับว่านะครับรับหนึ่งชุดนะครับ คอมเมนต์กันก่อนได้เลยนะครับ ว่ารับหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็สามารถนะครับรับหนึ่งชุด แล้วก็ไงเนาะเขาเรียกรับหนึ่งชุด แล้วก็ทักกันมาทางข้อความ อ่า ทักกันมาทางข้อความนะครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา แล้วก็ทักกันมาทางข้อความได้เลยนะครับ ทักกันมาทางข้อความได้เลยนะครับ เพื่อนแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนสวยนะครับ กิจกรรมนี้ครับ เฉพาะ สี่สิบ ชุดนี้เท่านั้นนะครับ แบ่งให้นะครับ ก็คือนะครับ สี่สิบ ท่านนั่นเองว่าง่ายๆนะครับ ว่าง่ายๆว่าประมาณ สี่สิบ ท่านนั่นเองนะครับ ที่สามารถปิดไปได้นะครับสวยครับ ยู เอ็น ซี ครับไม่ผ่านใช้นะครับ ชุดละนะครับ ชุดละนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ชุดละ เก้าร้อย นะก็คือรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มาดู สองห้าหนึ่งเจ็ด อีกทีหนึ่งเนาะ อ่า สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นเหรียญที่ยังไงนะ อ่า มีมากแต่เพื่อนๆใน ในเมื่อประมาณนะ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ย อ่า สี่สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ย ก็คือปี หนึ่งเจ็ด เนี่ย ประมาทก็คือเอาไปใช้กันแบบ เอาไปใช้จนแบบยังไงนะ สภาพ สึก อ่า นี่ครับ คือเหรียญที่เอาไปใช้เนี่ย มันก็จะสึกแบบนี้นะครับ สึกแบบนี้เลยนะครับ อ่า สึกแบบไหนได้อีกเนาะ ก็คือเอาไปใช้อะ เป็นเหรียญที่ถูกเอาไปใช้นะครับ สภาพสึกนะครับ มาเปรียบเทียบความสึกกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ก็คือสังเกตตรงขาแว่นตานะครับ ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ย ขาแว่นตาเนี่ย จะเป็นเส้นนี้ครับ คมกริบๆนะครับ จะเป็นเส้นขาแว่นตานะครับ ส่วนพอเอาไปใช้แล้วนะครับ ขาแว่นตานะครับ ก็จะจางไปเห็นไหมครับ จางบางนิดเดียวเลยนะครับจางจนบางนิดเดียวจนแทบมองไม่เห็นขาแว่นตาแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญไม่ผ่านใช้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญผ่านใช้นะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแล้วก็สามารถสั่งซื้อกรอบได้นะครับ กรอบนี้ ห้าสิบ นะครับ อ่า กรอบนี้ ห้าสิบ นะครับ แหนบนี้ หนึ่งร้อย นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่นะครับ แต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ปิดในไลฟ์นี้นะครับ ปิดในไลฟ์นี้ก็คือ อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปว่ารับหนึ่งชุดนะครับ รับหนึ่งชุดเก้าร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับรับหนึ่งชุดนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไปทั้งกรอบนะครับได้ไปทั้งแหนบแบบนี้นะครับให้เป็นกิจกรรมในไลฟ์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาใต้คลิปว่ารับหนึ่งชุดนะครับแล้วทักตีมาทางข้อความนะครับทักมาทางข้อความแบบนี้เลยนะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆทุกเหรียญนะครับจะแวววับแบบนี้นะครับจะแวววับแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับกับเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้านะครับจะอยู่ทรงคู่กันแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่า มาแล้วก็นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเพื่อนก็คือพญาครุฑนะครับจะคมมากๆเลยนะครับจะคมมากๆก็คือเน้นลายเส้นนะครับขออนุญาตย้ำเลยนะครับว่าเน้นที่ลายเส้นนะครับบางเหรียญอาจจะมีคราบอะไรกาลเวลามาบ้างนะครับแต่ให้ลายเส้นพญาครุฑครบนะครับแล้วก็นะครับขาแว่นตาในหลวงนะครับขอให้เป็นเส้นคมแบบนี้นะครับก็ชุดนี้นะครับก็คือปล่อยคู่กันนะครับมีประมาณสี่สิบชุดในร้านนะครับมีประมาณนะครับสี่สิบชุดในร้านแต่ก็ไม่ใช่สามารถทุกคนจะรับได้นะครับเพราะเป็นกิจกรรมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สามารถทักข้อความกันเข้ามาได้นะครับเป็นกิจกรรมเฉพาะเพื่อนๆนะครับที่สามารถทักข้อความกันมาได้นะครับมีเพียงสี่สิบชุดนะครับและแบ่งให้นะครับท่านละหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับแบ่งให้นะครับท่านละหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับก็คืออ่าคู่ละนะครับแบบนี้เลยครับเพื่อนๆจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับคู่ละเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยนะครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับคู่ละเก้าร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆเอาไปบางครั้งก็แบบว่าอยากจะถอดเก็บแต่เหรียญก็ได้นะครับถอดไม่ยากนะครับเปิดนิดเดียวก็เปิดได้แล้วนะครับเปิดนิดเดียวก็เปิดได้แล้วนะครับเพื่อนแบบนี้แบบนี้เลยนะครับสวยครับแท้ครับอ่าผ่านกาลเวลามานะครับแต่จำกัดอย่างเดียวคือ สี่สิบชุดนะครับแบ่งให้ท่านละหนึ่งชุดเท่ากับว่าสี่สิบท่านเท่านั้นนะครับสี่สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับที่สามารถนะครับปิดไปได้นะครับเพื่อนๆที่เห็นใต้คลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์มาเลยว่ารับหนึ่งชุดนะครับพอคอมเมนต์มาว่ารับหนึ่งชุดปุ๊บแล้วก็ทักตีมาทางข้อความถามเลยนะครับว่าสี่สิบชุดเนี่ยทันไหมขอรับหนึ่งชุดนะครับทันไหมนะครับขอรับหนึ่งชุดนะครับแบบนี้เลยนะครับให้ดูความสวยกันอีกหนึ่งรอบนะสวยจนแบบมือสั่นเลยอะเนี่ยพญาครุฑนะครับนี่คมแบบนี้นะครับคมกริบนะครับแบบนี้เลยนะครับคมกริบแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นเสด็จพ่อนะครับรัชกาลที่ห้านะครับกับรัชกาลที่เก้านะครับทรงคู่กันแบบนี้แบบนี้เลยนะครับทรงคู่กันนะครับแบบนี้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหรียญพญาครุฑนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับแบบนี้เลยอ่าคมกริบนะครับเห็นหน้าพญาครุฑนะคมกริบแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับแวววาวแบบนี้เลยนะครับแวววาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่าเสด็จพ่อนะครับรัชกาลที่เก้านะครับก็ขาแว่นตาก็คือจะคมชัดแบบนี้เลยเนาะจะคมชัดแบบนี้เลยนะอ่าเฉพาะเพื่อนๆนะครับที่สามารถนะครับอ่าคอมเมนต์มาใต้คลิปว่ารับหนึ่งชุดอ่าเฉพาะเพื่อนๆนะครับที่สามารถนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับใต้กิจกรรมไลฟ์นี้เลยนะครับอ่าว่ารับหนึ่งชุดนะครับรับหนึ่งชุดปุ๊บแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าทักแชทกันมาทางข้อความนะครับทักแชทติมานะครับในทางข้อความนะครับก็สามารถนะครับเป็นเจ้าของได้นะครับติแบ่งให้ท่านละหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับแบ่งให้ท่านละหนึ่งชุดนะครับเงื่อนไขนิดเดียวครับเพื่อนๆก็คืออะไรนะเพิ่มเพื่อนอ่าเพิ่มเพื่อนกดติดตามนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดติดตามแล้วก็ทักกันมาทางข้อความว่าสี่สิบชุดนี้ครับทันไหมนะครับ สี่สิบ ชุดนี้นะครับทันไหมนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับหายากๆแบบนี้เลยนะครับอ่า ส่วนเพื่อนๆถ้ามีเหรียญแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแล้วนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแล้วเนี่ยก็สามารถนะครับก็สามารถนะครับอ่า ก็สามารถนะครับขอซื้อกรอบกับแหนบได้กรอบห้าสิบนะครับแหนบหนึ่งร้อยนะครับหรือรับทั้งชุดนี้นะครับหรือรับทั้งชุดนี้นะครับก็เพียงนะครับคู่ละเก้าร้อยนะครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับหายากมากครับผมหายากมากๆครับ สี่สิบท่านเท่านั้นนะครับท่านละหนึ่งชุด